ราศีกุมชีวิตมีการพลิกผันเปลี่ยนจากรูปแบบเดิมสวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีกุมทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะเป็นการเจาะดวงของชาวราศีกุมนะครับในช่วงเวลาวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2568 นะครับ ก็การดูดวงนะครับเพื่อนๆเป็นการไกด์ไลน์ชีวิตนะครับนะฮะ ดวงมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับมีขึ้นและมีลงมีลงแล้วก็มีขึ้นอย่าไปซีเรียสกับดวงนะครับ นะฮะวันนี้อาจจะสุขพรุ่งนี้ก็อาจจะทุกข์ได้นะครับหรือว่าวันนี้อาจจะทุกข์พรุ่งนี้ก็อาจจะสุขได้ขึ้นมาเช่นกันนะครับมันจะเป็น เกิดขึ้นกับทุกๆคนแบบนี้เลยนะครับเราอย่าไปกังวลนะฮะถ้าเรา เกิด ดวงไม่ดีนะครับเราก็ตั้งสตินะครับ นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะดีขึ้นมานะครับสำหรับคนที่นะดีอยู่แล้วนะครับก็ เขาเรียกว่ารีบทำรีบหานะครับดวงก็จะ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับนะก่อนที่จะไปฟังในรายละเอียดอยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกด ถูกใจนะครับกดแชร์กดติดตามช่องกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะฮะเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิป การดูดวงใหม่ๆนะครับนะ อ้าวเรามาดูกันเลยนะครับชาวเพื่อนๆชาวราศีกุมกันนะฮะ ช่วงนี้นะครับจะเกิดเรื่องนะครับ เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะครับนะ จะมีการพลิกผันนะครับ หันเหไปจากรูปแบบเดิมๆนั่นเองนะครับนะจะเปลี่ยน จาก รูปแบบเดิมที่เป็นอยู่มาเปลี่ยนเป็นสิ่งใหม่นั่นเองนะครับนะ ก็จะมีโอกาสนะฮะอยู่ๆไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศก็จะมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศนะฮะนะ หรือไม่เคยได้เดินทางไปทางไกลณที่ใดเลยช่วงนี้ก็จะมีการเดินทางไกลอยู่นะครับนะ ฮะ ส่วนในเรื่องของอารมณ์นะครับก็จะมีการเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ตลอดเวลานะครับมีการ เขาเรียกว่า มีเรื่องของการตกอกตกใจได้ง่ายนะครับนะ แล้วก็นะฮะอาจจะ ได้รู้จักกับผู้คนใหม่ๆนะครับโดยการบังเอิญนะฮะนะ นี่คือสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับ และนะครับในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องให้ เรียกว่าคิดมากนะครับกลุ้มใจนะครับมีความกระวนกระวายเป็นพิเศษนะครับนะ แล้วก็มักจะอยู่ไม่ติดที่นะครับนะมีเหตุให้ต้องเดินทางนะเพื่อนๆนะในช่วงระยะทางที่ ใกล้และไกลนะฮะในเวลานี้นะฮะ นะครับก็ต้องไตร่ตรองนะครับเพื่อนๆก็ต้องมีสตินะครับในการที่เดินทางก็อย่า มัวแต่ เอาเรื่องกังวลเรื่องที่กลุ้มเนี่ยนะครับ มาคิด ในช่วงเวลาในการเดินทางนะฮะนะในการขับรถขับรางต่างก็ต้องมีสตินะฮะ นะครับนะ แล้วก็ ให้ระวังเรื่อง อารมณ์หงุดหงิดนะฮะความใจร้อนนะครับก็ให้ใจเย็นๆนะครับนะฮะมันมีเกณฑ์นะเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์นะครับมีเกณฑ์ที่เราจะมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะฮะ มีความใจร้อนได้ง่ายนะครับก็ให้เรารู้ว่ามันเป็นจาก ช่วง ดวงดาวที่มันเดินมันทำให้เราเป็นแบบนี้นะครับก็ ให้เราเขาเรียกว่ามีสตินะครับก็ให้รู้ว่าอ๋อ มันเป็นไปเช่นนั้นเราก็จะ ทำใจให้เย็นลงมานะครับนะมีสติขึ้นมานะครับ อย่าไปโวยวาย กังวลกังขาว่าทำไมมันเป็นเช่นนั้นเช่นนี้นะครับ ทุกอย่างมันเป็นเช่นนี้เองนะครับนะให้เราคิดอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้ ความ ที่ สติหลุดหรือความโมโหความใจร้อนเนี่ยมันก็จะลดลงมาอยู่ในสตินะครับที่เรา เขาเรียกว่า คอนโทรลควบคุมได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ นะครับนอกจากนั้นก็ให้ระวังเรื่องศัตรูนะครับนะ ก็อาจจะ มีเรื่องให้เสียเงินแบบไม่คาดคิดด้วยนะครับนะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินแบบไม่คาดคิดอันนี้ก็ต้อง เตรียมเงินวางแผนเจียดเงินไว้บ้างนะครับนะอย่า ประมาทในเรื่องของการเงินนะครับ มีร้อยก็เก็บสัก50ใช้สัก50เผื่อเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดนะครับเพราะว่าดวงดาว ดวงเนี่ยเขาบอกไว้ว่ามันจะมีการเสียเงินไม่คาดคิดนะครับอาจจะเกิดจากรถเสียของ ที่ใช้จำเป็นมันเกิดเสียหายขึ้นมานะครับซึ่งมันเกิดความเสียหายได้อยู่แล้วนะฮะทั้งนี้เราได้กันเงินไว้แล้วเรารู้ดวงเนี่ยมันก็จะ ทำให้เราเนี่ยผ่านพ้นตรงนี้ได้อย่าง เขาเรียกว่าไม่ต้องเป็นกังวลนั่นเองนะครับนะ เรื่องต่อมานะครับก็จะมี เรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องหรืออาจจะมีการติดต่อ กับ เพศตรงข้ามนะครับ หรือผู้หญิงนะครับในระยะวันสองวันที่จะ ถึงนี่นะฮะหรืออาจจะเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ก็ตามแต่นะครับหรืออาจจะผ่านมาแล้วประมาณวันสองวันเนี่ยนะครับก็จะมีเกณฑ์ที่จะต้องติดต่อสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนะครับ หรืออาจจะมีการพบปะกับบุคคลกลุ่มคนนะครับหลากหลายกลุ่มนะฮะ อารมณ์ของเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ช่วงนี้ก็จะอ่อนไหวง่ายนะครับนะ แต่ว่านะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะครับนะ ก็จะมีคนที่นำพาลาภมาให้ถึงที่นั่นเองนะครับเนี่ยพอเราไปเจอกับสังคมหรือกลุ่มคนที่หลากหลายเนี่ยกลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยก็จะนำโชคลาภเข้ามาให้ด้วยนะครับนะ ครับ ส่วนสุขภาพจิตใจโดยรวมนะครับก็จะปลอดโปร่งนะครับสบายใจมากขึ้นนะ อาจจะมี ปัญหายุ่งยากเข้ามาให้ เพื่อนๆต้องแก้ไขนะแต่ก็จะไม่ใช่ปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่นะครับเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาปกติทั่วๆไปนะฮะก็สามารถที่จะ รับมือได้นั่นเองนะครับนะ แล้วก็นะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะชาวราศีกุมก็ จะรู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้เนี่ยนะครับ ตัวเราเองมีความกระตือรือร้นพิเศษนะครับนะ มีแรงกระตุ้นบางอย่างที่ทำให้ เพื่อนๆเนี่ย ลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจังกับชีวิตมากขึ้นนะ แต่ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะฮะนะแต่ก็ให้ อย่าใจร้อนนะฮะต้องเตือนเรื่องใจร้อนเรื่อง อารมณ์ชั่ววูบนะครับ ให้มีสติเยอะๆนะ หายใจเข้าออกพุทโธก็ได้นะ ภาวนาพุทโธไปก็จะช่วยได้เช่นกันนะครับ ที่เตือนเพราะว่านะมันจะมีการขัดแย้งกับบุคคลอื่นๆได้เพราะว่าเรา มีเกณฑ์ที่จะไปพบปะกับผู้คนเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะมีทั้งผู้คนที่ เราคุยแล้วสบายใจถูกคอนะฮะเจรจาลงตัวมันก็จะมีกลุ่มคนที่คุยแล้วรู้สึกว่าจะไม่คลิกกันนะมันก็จะมีมันก็คลิก คลิกไม่คลิกบางทีไม่คลิกจนถึงขั้นที่เราไม่สบายใจ จนใจร้อนโมโหอะไรก็เป็นไปได้อันนี้ก็ต้อง วางลงให้ได้นะครับนะ ฮะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามานะให้แก้ไขนะฮะเป็นช่วงที่ก็ การแก้ไขก็ แน่นอนครับมันเป็นการเขาเรียกว่า activity ออกไปนะครับเป็นกิจกรรมที่ต้องลงมือปฏิบัติในการแก้ไขมันก็ต้องย่อมมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้วนะฮะนะครับ แล้วก็ให้ระวังช่วงนี้ก็เรื่องอุบัติเหตุเอาไว้ด้วยนะครับนะก็มีสติขับรถขับราจะเดินจะเหินก็ให้มีสติอยู่กับปัจจุบันนะครับนะ อยู่กับปัจจุบันนะครับถ้าคนที่ชอบฟังดวงก็น่าจะเข้าใจว่า คนเราเนี่ยนะฮะ ก็จะมีเรื่องราวหลากหลายเข้ามานั่นแหละนะครับ แต่ถ้าเราไปกระวนกระวายกับมันมากจนสติหลุดมันก็จะทำให้ เราเองจะเกิดอุบัติเหตุเกิดการเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับเพราะเรามัวแต่ไปกังวลกับเรื่องที่มันเป็นเรื่อง กระวนกระวายที่เข้ามานะครับเพราะนั้นการตั้งสตินะ เป็นสิ่งที่ช่วยได้ดีที่สุดเลยนะครับนะเพราะว่าเรื่องมันจะมาวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ผ่านไป มันก็แก้ได้ด้วย ครรลองของมันไปนะครับนะ ขอเพียงแต่เราไม่ไปสร้าง เขาเรียกว่า ปัญหาเพิ่มนั่นเองมันก็จะแก้ไขได้นะครับด้วยเขาเรียกว่าตัวเราเองนั่นแหละนะครับนะ และระยะนี้นะครับอาจจะมีการติดต่อกับบุคคลต่างๆด้วยนะครับมีเรื่องเอกสารต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ จึงต้องระวังเรื่องเอกสารเป็นพิเศษด้วยนะครับนะเอกสาร สำคัญต่างๆเนี่ยต้องดูให้ละเอียดนะครับก่อนที่จะเซ็นใดๆก็ต้องอ่านตรวจทานให้เรียบร้อยนะฮะ นะครับ แล้วก็อาจจะมีการประสานงานหรือการเจรจาทางการค้าทางธุรกิจนะครับ เนี่ยมีโอกาสทางการธุรกิจการงานเข้ามาด้วยนะครับนะมีโอกาสที่จะสำเร็จด้วยนะครับนะ ใครที่ช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์เพื่อนๆนะดิวงานดิวการอยู่ธุรกิจต่างๆนะฮะก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับนะ นอกจากนี้ก็อาจจะมีการพบปะสังสรรค์กันเกิดขึ้นด้วยนะครับ แต่ก็ควรการระวังกับการเดินทางนะครับนะ คอยตรวจตรานะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ยวดยานพาหนะอะไรต่างๆพวกนี้ให้มันพร้อมนะฮะ นะครับ นะฮะ แล้วก็นะครับเป็นช่วงที่นะครับเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์เนี่ย มีความพึงพอใจในชีวิตเป็นอย่างมากนะ ได้รับความสุขและความสำเร็จนะครับ เป็นอย่างดีเลยนะฮะ โดยรวมๆแล้วเนี่ยนะฮะชีวิตของชาวราศีกุมภ์เพื่อนๆเนี่ยนะจะขยับขยายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับนะ ในด้านการเงินในด้านการงานนะครับ มีโชคมีลาภเข้ามานะครับ มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์นะ อาจมีโอกาสได้เดินทางไกลด้วยนะฮะ ในคนโสดจะมีโอกาสได้พบเนื้อคู่นะฮะแล้วก็เจอเนื้อคู่ที่ถูกใจด้วยนะครับนะ ช่วงนี้ก็ ในเรื่องของเพศตรงข้ามของเนื้อคู่นะ ของคนรักเนี่ยนะก็จะ เรียกว่าราบรื่นนะราบรื่นนะคนที่โสด ก็จะได้พบเนื้อคู่ที่เรา ใฝ่ปองมานานนะครับนะ โอเคนะครับเรื่องต่อไปนะครับเป็นช่วงที่ เพื่อนๆเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าจะจดจ่อ อยู่ในเรื่องความรักนะฮะ อยู่ในเรื่องของ หัวใจนั่นเองนะครับนะ มีความ เขาเรียกว่า อยาก มีในทางโลกนะฮะ <laughs> อยากมีในทางโลกคืออะไรนะก็คืออยากจับจ่ายใช้สอยนะครับอยากที่จะใช้ของแพงใช้ของหรูอยากจะ กินของ หรูของแพงอะไรอย่างนี้นะฮะนะก็ จะเกิดขึ้นในช่วงนี้เช่นกันนะ ก็ควรระวัง ในเรื่องของ อาหารการกินด้วยนะครับนะแล้วก็ save เรื่องของการเงินเราด้วยนะครับนะเพราะว่าเรามีเกณฑ์ที่จะต้อง ใช้จ่ายอยู่เช่นกันนะ แต่ก็เพื่อนๆในช่วงนี้นะฮะ ก็จะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ครับนะ ได้รับความ ช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามนะครับ นะสำหรับคนที่โสดอยู่นะมีโอกาสในเรื่องความรักเข้ามาแน่ๆเลยนะครับในช่วง สัปดาห์นี้นะฮะ ต่อไปก็นะครับเพื่อนๆก็จะมีเกณฑ์ที่จะ เปลี่ยนแปลงกับชีวิตนะครับของเพื่อนๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง มีเกณฑ์ที่จะเรียกว่ามีการโยกย้ายนะ ต้องใช้ความ เรียกว่า อดทนมานะอย่างมากนะ เพราะว่าในช่วงนี้นะฮะก็จะมีความติดขัดเข้ามาบ้างนะครับนะติดขัดเข้ามาบ้างเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงไงฮะ มันเปลี่ยนจากสิ่งที่เราเคยทำเคยปฏิบัติ สถานที่ที่เราเคยอยู่เคย ใช้ชีวิตเคยชินกับมันเนี่ยเราต้องเปลี่ยน มันไปที่ใหม่ไปทำสิ่งใหม่มันก็เลยไม่ค่อยถนัด นะมันก็จะเกิดความติดขัดความลำบากความไม่สะดวกอยู่บ้างนั่นเองนะครับ นะฮะ หรืออาจจะมีการ เขาเรียกว่าสูญเสียพลัดพราก ทำให้เกิดความทุกข์ใจก็ได้นะครับนะ ฮะ ก็มีโอกาสเช่นกันนะฮะ นะครับ นะฮะนี่แหละครับคือดวงมันจะ ปะปนคลุกเคล้ามีทั้งดีเรื่องดีและเรื่อง ไม่ดีปะปนกันอยู่ใน ชีวิตของเราแบบนี้แหละครับนะก็อย่าไปคิดมากมันเป็นกันทุกคนแหละนะครับนะ ต่อไปนะครับก็จะมีช่วงนี้นะฮะเพื่อนๆนะ ก็ให้ระวังเรื่องความลุ่มหลงนะความมัวเมาต่างๆนะเห็นผิดเป็นชอบนะเห็น ผิดเป็นถูกนะฮะ อาจมีเรื่องคดีความหรือทรัพย์สินนะฮะ อาจจะสูญหายได้นะครับ นะ แต่ก็จะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนเรานะครับนะเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือนะฮะ นอกจากนี้ก็จะมี ศัตรูนะฮะอาจจะเข้ามาหาเรื่องให้ร้ายเรานะก็ควรระวังพวก คนพาลนั่นแหละนะ ฮะ ก็หากไม่จำเป็นก็ ช่วงนี้ก็งดการเดินทางในช่วงเวลากลางคืนนะ ส่วนในเรื่องสุขภาพเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะ ไม่ค่อยดีนักนะ มีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่าย ก็ให้รักษาสุขภาพนะฮะ ก็ ระวังเรื่องการกิน การหลับการนอนให้เพียงพอนะครับนะ กินก็กินของที่มันมีประโยชน์นะครับนะ ต่อไปนะครับควร ระวังนะครับปัญหาด้านสุขภาพอย่างที่กล่าวไปนะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะ มีอาการกำเริบขึ้นมาแล้วแหละนะครับ นะฮะ แล้วก็ ในเรื่องของความกระวนกระวายใจเนาะกังวลนะครับก็ยังมีนะครับก็ให้ใช้สติพิจารณานะครับ ปล่อยวางนะครับนะก็ปล่อยว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับด้วย สิ่งที่เราสติปัญญาที่เรามีเราแก้ได้อยู่แล้วล่ะใช่ไหมฮะ นะฮะ ขอแค่เราอย่าไป ซ้ำให้มันเป็นเรื่องใหญ่มันก็จะแก้ได้นะครับ แก้ได้ง่ายนะครับ ในช่วงนี้ก็อาจจะมี ในส่วนของความคิดที่แผลงๆนะฮะเกิดขึ้นมาได้เช่นกันนะ การเงินก็ให้ระวังนิดนึงนะครับ นะฮะเพราะว่าใช้จ่ายเยอะก็ มันจะเกิดเป็นหนี้เป็นสินได้นะครับ ก็ให้วางแผนดีๆนะครับนะ ระวังเรื่องการ กระทำความผิดนะ มีโอกาสที่จะ ชนะเนี่ยยากนะครับทำอะไรก็ให้มันอยู่ในสิ่งที่โปร่งใสนะครับนะเทาๆเราก็ละเว้นไปนะครับนะ ฮะ นะครับชีวิตในช่วงนี้นะครับก็มีความ วุ่นวายอยู่เช่นกันนะเพราะว่าดวงมีเกณฑ์ที่จะ เปลี่ยนแปลงนะจากสิ่งเดิมเป็นสิ่งใหม่มันไม่ชินอยู่แล้วแหละนะครับนะฮะ ทุกอย่างมันก็จะไม่ค่อยเป็นไปในอย่างที่เราคุ้นชินนั่นแหละนะครับนะก็อาจจะทำให้เราเครียดนะครับก็อย่าไปคิดมากนะ นะฮะ จะทำให้เราเนี่ยมันเขาเรียกว่า เอาความเครียดนั้นมากวน ชีวิตประจำวันเราเสียเปล่าๆนะครับนะ การงานก็มันก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขตามมาด้วยเช่นกันนะก็ให้เราเข้าใจว่า พอเปลี่ยน มันก็ต้องมีการเปลี่ยนทั้งงานนะครับเปลี่ยนทั้งชีวิตในไลฟ์สไตล์ด้วยบางจุดนะครับบางอย่างนะครับ แล้วก็ให้ระวังเรื่องความล่าช้าของงานด้วยนะครับเพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแน่นอนมันก็ จากที่เราทำเสร็จปุ๊บปั๊บเนี่ยเหมือนเมื่อก่อนมันชินมัน อยู่ในเขาเรียกว่ารูทีนนะ แต่พอเปลี่ยนมาเนี่ยมันไม่อยู่ในรูทีนแล้วนะมันก็อาจจะเกิดความล่าช้าอันนี้ก็ให้เราเตรียมการเตรียมแผนรับมือไว้หน่อยนะครับ นะฮะ แล้วก็จะมีการเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนนะอาจจะเดินทางไปต่างประเทศต่างแดนนะครับพวกนี้นะครับก็ ควรระมัดระวังเรื่องความเครียดเรื่องใจร้อนนะครับ นะรวมถึงการระเบิดอารมณ์นะ ที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับนะให้ระวังมากๆเลยนะเพราะมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้นะฮะ นะครับขอให้มีสติเยอะๆนะฮะ แล้วก็อาจจะเกิดการขัดแย้งทะเลาะวิวาทกับบุคคลอื่นได้ง่ายนะ นะครับ และแต่จะมีข้อดีนะครับคือ มีความกระตือรือร้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ จงใช้ ความกระตือรือร้นเนี่ยไปจัดการเรื่องงานนะครับนะ ส่วนเรื่องอารมณ์นี้ก็ให้เรามีสติเยอะๆนะครับนะต่อไปเรื่องโชคลาภนะครับ มีโชคลาภจากบุคคลอื่นนะ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับนะมีโอกาสในเรื่องการงานและความสำเร็จเข้ามาอย่างแน่นอนนะ เป็นระยะเวลาที่ดีนะครับในเรื่องของความก้าวหน้าของตัวเพื่อนๆนะ ได้รับเงินนะครับใครที่เป็น เจ้าหนี้นะลูกหนี้ยืมเงินไปก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินกลับคืนมานะครับลูกหนี้มาใช้หนี้นะ แล้วก็มีดวงที่จะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนนะครับในด้านต่างๆนะครับคือเขาเรียกว่าไม่ตกอับแน่นอนช่วงนี้นะฮะนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่มีอารมณ์เบิกบานมีความ สะดวกสบายเพิ่มขึ้นนะ มีโชคมีลาภ มีความสำเร็จต่างๆนะมีโชคทางการเงินนะครับ จังหวะชีวิตในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะจะเป็นไปทางที่ดีนะครับได้รับความช่วยเหลือและสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือจากคนที่มีความรู้ความสามารถนะไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือ ตัวทาง อาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่าผู้ที่เราเคารพนับถือนั่นเองนะครับนะ ฮะ แล้วก็นะฮะ ในช่วงนี้อาจจะเกิดเรื่องที่จะ วุ่นวายนะครับวุ่นวายใจอยู่ นะครับ นะ ก็อาจจะมีเรื่องอุบัติเหตุนะก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับ เรื่องของมีคมเรื่องยวดยานพาหนะนะก็ให้ระมัดระวังตัวให้เป็นพิเศษนะครับ นะฮะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการผ่าตัดนะครับ นะ อาจจะมีการกระทบกระทั่งอย่างรุนแรงเนี่ยนะก็ นะฮะเราก็ต้องผ่อนหนักเป็นเบาโดยการใช้สตินะครับรู้อย่างนี้แล้วมีสติเยอะๆนะครับ นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็จะได้รับความสุขกายสบายใจนะ มีโชคลาภจากครูอาจารย์หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือเนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่ ใช้ เงินคล่องมีเงินคล่องไม่ติดขัดนะครับ แผนการที่วางไว้ต่างๆก็จะสำเร็จนะครับแต่จะให้ระวังเรื่องการถูกนินทาว่าร้ายจากบุคคลอื่นนะครับ แล้วก็ระวังเรื่อง ความดื้อรั้นของตนเองให้มากนิดนึงนะครับก็ลด ความดื้อรั้นลงมานะครับเพราะว่าในช่วงนี้มันมีเกณฑ์ที่จะ ไม่ค่อยดีนักในเรื่องนี้นะครับนะ นี่ก็เป็นเรื่องที่เราอยากจะมานำเสนอมา บอกเพื่อนๆให้ รับมือกันนะครับนะเพื่อนๆชาวราศีกุมนะครับ ก็ต่อไปเราจะมาดูเกี่ยวกับนะครับ เลขมงคลนั่นเองนะครับเลขมงคลของชาวราศีกุมภ์นะครับ ก็จะมีเลข 7 และเลข 9 เลข 4 เลข 5 เลข 6 และเลข 0 นะครับนะฮะ ก็นะครับชาวราศีกุมภ์นะครับ ให้เสริมสิริมงคลโดยการ บูชาพระราหูนะครับ แนะนำไปไหว้พระพรหมนะครับ หรือพระราหูเพื่อเสริมดวงชะตานะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะกับการ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อย่างที่กล่าวไปนะ ทั้งการเงิน และความรักนั่นเองนะครับนะฮะก็ยังไงแล้วคลิปนี้ก็ต้องขอให้ชาวเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับ ก็มีความสุขและก็มีพลังนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับนะครับ โชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็ต้องจากไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ